ท่านประธานบอกว่าสูงวัยหัวใจสุขสันต์อันนี้ก็ชัดเจนครับ แต่ปัญหาก็คือว่าหลายคนหลายครั้งเราพบว่าสูงวัยหัวใจไม่ได้สุขสันต์แต่ส่วนใหญ่แล้วสูงวัยหัวใจมีปัญหาครับท่านประธานครับ หลายคนทำงานเต็มที่ เพื่อมาจ่ายเป็นค่าหมอเป็นครั้งสุดท้ายในการละเข้าโรงพยาบาลแล้วหมดกันไปกับเงินก้อนนั้นครับ
ที่สะสมมานะ
ที่สะสมมาครับลูกหลานก็ไม่ได้ใครก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้สูงวัยต้องเตรียมตัวครับก่อนที่จะมาสูงวัยโดยเฉพาะยิ่งการวางแผนบริหารการเงิน เรียกว่าการเงินก่อนเกษียณครับต้องจัดการครับ ให้หลังเกษียณเนี่ยเราสามารถดำรงชีพแล้วยิ่งเป็นผู้สูงอายุและวางแผนการเงินไม่ดีจะไปอาศัยเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ600 600จะพอเลยครับท่านประธานครับ และตอนนี้มาตั้งเงื่อนไขที่จะไปให้กับทุกคนด้วย แล้วท่านประธานลองนึกดูสิครับว่าเงินมันจะพอได้ไงถ้าเราไม่เตรียมการถูกไหมครับท่านประธานแล้วไม่ต้องไปคิดว่าแหมเสียดายเสียดายที่ตายไปเรายังใช้เงินไม่หมด เพราะมันน่าสลดที่เราใช้เงินจนหมดแล้วมันยังไม่ตายครับท่านประธานครับ ตรงนี้น่าเป็นห่วงกว่าเยอะไม่ต้องไปกลัวครับถูกไหมให้เงินมันเหลือนิดหน่อยทิ้งไว้ให้ลูกหลานมันก็ได้แต่ถ้าไม่วางแผนการเงินไว้หลังสูงอายุแล้วมันไม่มีทางสุขสันต์แล้วครับท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากอย่างนี้นะครับว่าหลายคนเนี่ยพอเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อย่างที่อาจารย์พนมบอกว่าทำบุญบางคนเนี่ยครับชอบอะไรปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่า ก็อยากจะฝากกับท่านว่าปล่อยนกปล่อยตาปล่อยเต่าท่านผู้เฒ่าอย่าลืมปล่อยแก่ด้วยครับท่านประธานครับ ต้องคึกคักต้องสร้างให้มันนะกระฉับกระเฉง คนเราเป็นผู้สูงอายุที่มันจะสุขสันต์จริงเนี่ยนะครับมันจะต้องมีความฟิต ฟิตอะไรบ้างครับฟิตทางด้านร่างกายครับ ไม่ใช่กระเซาะกระแสะเดินไปเป็นไปเป๊นั่งหลับในสภานะหมดสภาพเดินไปก็ลากผมก็ไม่เหลือล่วงไปหมดแล้วเนี่ยนะครับไปหาหมอก็โดนตัดมุกท่านประธานครับ อย่างเนี้ยมันหมดสภาพไหมดูสิเนี่ย แล้วจะไปดำรงกลับเข้ามาได้ไงเนี่ยขาดความเชื่อมั่นไปอีกเป็นปีท่านประธานลองนึก ไม่ได้โดนมีปัญหาเรื่องหมอมีปัญหากับประธานครับถูกไหมครับท่าน เรื่องนี้นะครับท่านประธานต้องบอกเลยว่าคนผู้สูงอายุเนี่ยเวลามาเจออย่างนี้มันเสียเซลล์นะครับท่านประธาน สภาพร่างกายมันไม่ไหวเนี่ยมันจะไปสดใสมันไม่มีทางเพราะฉะนั้นหาทางฟิตร่างกายไว้ครับ ฟิตที่สองคือฟิตจิตใจบางคนห่อเหี่ยวว้ายกูแย่แล้ว วันๆนี้นั่งอยู่ นั่งที่ไหนก็หลับที่นั่นท่านประธานหลับตลอดหมดสภาพนะ ประเภทแดดส่องฟ้าลุกขึ้นมานอนใหม่ท่านประธานมันจะนอนไปไหน มันจะอะไรกันอีกไม่นานก็พักผ่อนยาวอยู่แล้วท่านประธาน จะรีบนอนไปไหนครับถูกไหมครับ ที่สำคัญต่อมาคือ ฟิตทางด้านสมองครับท่านประธานต้องฝากไว้เลยครับ ผู้สูงวัยในบางคนไม่ได้สนใจเรื่องสมองไม่ได้รู้จักใช้คิด ผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครสูงวัยแล้วขับรถได้ขับต่อไปอย่าหยุดครับ อย่าหยุดนะครับเพราะการขับรถมันทำให้สมองเราทำงานครับ และถ้าจะให้ดีนะขับรถแล้วให้เมียนั่งไปด้วยมันจะทำให้สมองนี่ทำงานมากกว่าเดิมครับ ใช่ไหมพอเวลาขับไปปั๊บเนี่ยบางทีสมองเราไม่ต้องใช้เพราะเมียจะสั่งขับดีๆหน่อยขับขับขับระวังซ้าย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 เบรกเบรกเบรกเราตกใจ เบรกก็อยู่กับเราแต่เมียช่วยเหยียบให้อีกขาหนึ่งครับถูกไหมครับ
ปลอดภัยสูง
มันกดดัน ใช่ไหม บางทีสามีก็ขับไปอยากให้มันโรแมนติกนะก็สักไปเจออะไรต้นไม้แล้วก็อยากบรรยากาศแม่แม่เลยนกอะไรไม่รู้นะ หันไปถึงไม่เคยเห็นนะนกว่ายฉันสิอ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะครับ สมองมันจะทำงานพลุ่งพล่านครับท่านประธานครับ จะเครียดเนี่ยกูจะชนตรงไหนดีวะเนี่ยถูกไหมครับท่านประธานครับ สมองต้องฝึกครับผู้สูงวัยอย่ายอมแพ้อย่าให้มันฝ่อครับ อย่าให้มันฝ่อแล้วพยายามใช้งานแล้ววันนี้ผู้สูงวัยท่านทราบไหมครับท่านประธานครับรัฐบาลต้องเอามาใช้เพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยคุณภาพสมองยังใช้ได้อยู่แล้วสมองคนไทยนี่สุดยอดที่สุด ในอเมริกาเนี่ยเขามีหมอผ่าตัดเปลี่ยนสมองคนไข้ได้ พวกเศรษฐีที่แบบร่ำรวยมากมายแล้วคุณภาพสมองไม่ดีจำอะไรไม่ได้เรื่องสามารถผ่าตัดเปลี่ยนแล้วสมองดีๆใส่เข้าไปครับท่านประธานครับ แต่ปัญหาของหมอในอเมริกาคือตอนนี้เขากำลังตรวจไปทั่วโลกว่าสมองของคนชาติไหนคุณภาพดีที่สุด จะได้ผ่าตัดแล้วสมองนั้นไปใส่ให้กับคนไข้ของเขาที่ในอเมริกา แล้วเขาค้นพบแล้วว่า สมองคนไทยคุณภาพดีที่สุดครับท่านประธานครับ
โอ้เขาดูยังไงครับ
เหตุผลเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานครับท่านประธานครับ ถ้าไปเอาสมองญี่ปุ่นอะไรสมองมันแย่เละไปหมดแล้วมันใช้จนเละหมดแล้วครับของเราเดินไปวันๆครับท่านประธานครับ แล้วเวลาจะคิดอะไรก็จะมีคนขอร้องเฮ้ยอย่าคิดได้ไหมอย่าคิดเราจะเก็บสมองเอาไว้ขายครับท่านประธานครับถูกไหม
สมองเรายังใหม่มาก
ยังใหม่เป็นมือหนึ่งอยู่เลยครับท่านประธานครับ แล้วพอมาถึงเกษียณนี่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรประชุมก็ไม่ค่อยได้เข้าประชุม เวลามีคนทักว่าไม่ประชุมแล้วผิดตรงไหนผิดตรงไหนผิดตรงไหนเฮ้ยยังไม่รู้ตัวอีกครับท่านประธานครับ สมองไม่ค่อยได้ใช้เสียดายคุณภาพสมองเพราะนั้นเมื่อสวแล้วเนี่ยบางทีกลับมาเป็นที่ปรึกษากลับมาให้ความคิดความเห็นกลับมาเป็นที่พึ่งของบรรดาลูกหลานอะไรต่างๆยังใช้ประโยชน์ได้ครับ ต้องให้สมองมันฟิตไว้นะครับท่านประธานครับ ความฟิตต่อมาคือความฟิตในเรื่องของครอบครัวอยากจะฝากท่านผู้สูงวัยทั้งหลายว่า เมื่อเราอยู่กับครอบครัวเราก็ต้องมีความรักความผูกพันในครอบครัวอย่าทำให้ครอบครัวรำคาญเราครับอย่าไปสร้างปัญหาครับ ไม่ต้องไปชะเง้อคอรอเมื่อไหร่ทวงให้มันเฮ้ยทำไมวันสงกรานต์มึงไม่มากันเลยวะ ไม่เป็นไร ก็เราก็ไปคุยกับมันเดี๋ยวนี้มันมีไลน์มีอะไรก็คุยกันถูกไหมฮะสร้างความสัมพันธ์ให้รู้สึกว่าเราอยู่กับครอบครัวอย่าอยู่คนเดียว แล้วต่อมาสวที่ขาดไม่ได้ท่านประธานหัวใจสุขสันต์คือต้องมีเพื่อน ไอ้เพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละไอ้เพื่อนที่เรียนมัธยมเรียนอะไรเนี่ยอย่างผมอาจารย์พนมเนี่ยเราก็เจอกันเรื่อยบางทีเราก็ต้องกินข้าว เช็คอะไรครับ เช็คว่าเวลาไปกินข้าวยังจำกันได้ไหมท่านประธานครับ บางทีนั่งมึนอยู่พักหนึ่งนั่งมอง คุ้นๆด้วยครับว่านะ ธรรมดาเราเคยนั่งกัน6 คนมองมันหายไปไหนคนหนึ่งวะท่านประธานมีฮะผมมีเริ่มมีสมาชิกหายแล้วครับท่านประธานครับ ผมจะเรียนว่าการมีเพื่อนในชีวิตมันจะมีค่านะเอาเล่าเรื่องเก่าๆตอนเด็กนะมึงรู้ว่าตอนนั้นโอ้โห มันไปขุดเรื่องมันสนุกครับท่านประธานครับและสุดท้ายอยากจะฝากท่านประธานว่า หลายคนจะมองว่าผู้สูงวัยเนี่ยมีปัญหาเรื่องลืม อาจารย์พนมเองนะฮะท่านพนมก็บอกว่าเดินไปที่ตู้เย็นนึกไม่ออก กูจะมาเอาอะไรเอาน้ำ ความจริงการลืมหลงลืมปิดประตูบ้านลืมอะไรต่างนี่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว หน้าร้อนๆอย่างนี้เนี่ยบางคนนี่โอ้โหร้อนมากๆอุณหภูมิในประเทศไทยเราเนี่ยนะเมษาเนี่ยดูมันร้อนมาก บางคนประหยัดไฟครับอยู่บ้านมันเปลืองไปห้างดีกว่าเดินที่ห้าง ใช่ไหมพอไปถึงห้างมันเพลินอ่ะเดินกินไก่ย่างบ้างกินอะไรต่างๆในนี้บ้างซื้อของอะไรต่างโอ้ยเรียบร้อยเอาเย็นๆหน่อยมาพอตกเย็นปั๊บเดินทางกลับบ้านสบายใจกูใจใช่ พอไปถึงบ้านเปิดประตูบ้านเข้าไปอ้าวตายแล้วลืมปิดแอร์ครับท่านประธานครับ
อุตส่าห์ไปรับแอร์ที่ห้าง
สู้จะประหยัดซะหน่อย มันเกิดขึ้นได้ครับท่านประธานครับ อยากจะฝากว่าความสุขทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่จิตใจของเรา ความสุขอยู่ตรงนี้ครับ มีคนถามไอ้ยักษ์มันจะมาแกล้งมนุษย์บอกเฮ้ยเอาความสุขไปซ่อนที่ไหนที่มนุษย์มันหาไม่เจอท่านประธาน มันก็คุณบอกเฮ้ยเอาไปสู้มาซ่อนบนยอดเขาอะ บนยอดเขาสูงๆยอดเขาเอเวอเรสต์ยอดเขาพวกนี้นะ รับรองเลยมนุษย์มันไปไม่ถึงไอ้นี่บอกโอ้ย มนุษย์เดี๋ยวนี้มันเก่งมันบินสูงได้เดี๋ยวมันใช้โดรนก็ไปเก็บความสุขลงมาก็ได้ เราไปสู้มันไม่ได้หรอกอีกก็บอกอย่างนั้นเราไปซ่อนใต้มหาสมุทรอันลึกๆเลย ซ่อนไปลึกมากๆเดี๋ยวมนุษย์หาไม่เจอ ไอ้นี่บอกไปโอ้ยมนุษย์มันเก่งเดี๋ยวมันดิมดำน้ำลงไปขนาดเรือไททานิกจมไปลึกๆมันจะไปค้นได้เลยมันเดี๋ยวมันต้องเจอจนได้แหละ ในสุดเขาพบว่าเฮ้ยซ่อนที่นี่สิมนุษย์ไม่เจอครับท่านประธานครับ ซ่อนที่ไหนครับ ซ่อนในใจครับ มนุษย์จะมองไปที่อื่นโดยไม่มองกลับมาที่ตัวเองครับ ถ้าซ่อนความสุขไว้ที่ใจมนุษย์หลายคนหาไม่เจอครับเพราะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตใจของเรา บรรดาสวทั้งหลายครับ ท่านจะมีความสุขอันสุขสันต์อย่าลืมดูแลหัวใจของท่านให้ความสุขที่ใกล้ตัวที่สุดอยู่กับท่านคือความสุขในหัวใจครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับ
เออครับ
เอาเท่าไหร
ครับผมเอา3,500ครับ
3,500เอาเลยไหมอ่ะ